สวัสดีค่ะพี่น้องขา เฮ้เฮ้ พี่น้องขา มาพ้อคนงามคือเก่าค่ะพี่น้องขา มื้อนี้คนงามสิพามากินส้มตำถาดนะคะ ส้มตำยายเพลิง ก็สิมีไส้กรอกหนุ่ยเบียร์Family ไส้กรอกเขยอุบลคนกาฬสินธุ์นะคะ แล้วก็จะมีไข่ต้มแล้วก็แคบหมูค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ย สั่งมาแต่กวางมาแต่ไกล เพิ่นหิ้วมาพี่น้องค่ะ เอาพี่น้องมาแซ่บๆ นำกันค่ะ สั่งแต่เส้นตำหุ่งนี่แหละค่ะ บักหุ่งนี่แหละ คลอแคลอยู่ค่ะ นี่ล่ะ <laughs> พี่น้องค่ะ เพิ่นสิหายละปานนี้ แต่ก็กรอบความมันอยู่ค่ะ มันจะคายพี่น้อง ทั้งไก่ทั้งไก่ค่ะ แซ่บๆ นำกันค่ะพี่น้องค่ะ ไส้กรอกฮะ ของหนุ่ยเบียร์Family ค่ะ แซ่บค่ะ เส้นอยู่ข้างล่างนะคะพี่น้องค่ะ ขาดเส้นไม่ได้ค่ะ มาเลย มาเลยค่ะ แบบ ลิ้นเดียวเข้าบ่ายค่ะมันเนี่ย เอาหนองไว้อยู่นอนค่ะ อุ้ย กระดิ่นกระดอนไปละ นี่พี่น้องครับ ถ้าส้มตำยายเพลิง เพิ่นจะเป็นแนวนี้ค่ะ เส้นบักละกอเพิ่น ไข่ ไข่คือเลิศมาก แต่กรอบดีดีหรอครับ รสชาติเพิ่นคล้ายๆ น้ำยำค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นบ่ใส่กระเทียม ใส่แล้วอาจสิโอกันเลยนะครับพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นส่งมาทางไกลนะครับเนาะ เลิศค่ะ ไส้กรอกเลิศ แซ่บพี่น้องค่ะ ส่งสิเผ็ดๆ อยู่แล้วครับพี่น้องค่ะ กินนี่ เครื่องเพิ่นเนี่ย จะดอกพริกมะเขือเทศได้พี่น้อง เอาไปปรุงตามสูตรเพิ่นนะฮะ กินยามดึกนี่เลิศค่ะ แซ่บค่ะพี่น้องครับ ผู้เดียวค่ะ สวยผู้เดียว บอกคนสวยนะคะ เลิศ ช่วงนี้งานหลาย หญิงก็บ่ค่อยว่างเด้อ <coughs> โอ้ย เสียงค่ะพี่น้องคะ ช่วงนี้งานหลาย หญิงก็สิบ่ค่อยว่างค่ะพี่น้องคะ เดี๋ยวนั้นผู้ชาย <laughs> นะ บ่แม่นค่ะ งานหลายค่ะพี่น้อง กินเบิ่งแท้ๆ แล้ว น้ำต้มไข่น้ำยำค่ะ เอาล่ะพี่น้องขา สำหรับวันนี้กราบโทษขออภัยนะคะ กินบ่สุภาพหรือว่าบ่ถูกต้องหรือกินมูมามนะพี่น้องนะ ถ้าพี่น้องมักคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หญิงเป็ดแซ่บเวอร์นำแน่เด้อค่ะพี่น้องขา ให้ได้มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้หญิงเป็ดคนสวยขอตัวลาไปก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องขา เฮ้เฮ้